เฮ้ยผับปิดตีสองแต่นี่มันตีสามแล้วทำไมมิทินยังไม่มาอีก
วันนี้สาวๆกรี๊ดเต็มเลยว่ะ
คนมันหล่ออย่างนี้แหละ
ผู้หญิงคนที่จับมือแกสวยมากเลยว่ะ
มิทิน
เอ้า พี่พอลล่าทำไมยังไม่นอนอ่ะ
พี่นอนไม่หลับเลยมานั่งรอเธอ
มิทินงั้นเรากลับก่อนนะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเจอกันเข้านอนกันเถอะที่รัก
มิทินพี่เห็นเสื้อตัวนี้เท่ดีพี่ก็เลยซื้อมาฝาก เอาไว้ใส่ไปเล่นดนตรีนะ
ขอบคุณครับพี่พอลล่า เต๋าทำอะไรล่ะ
สั่งสายพินใหม่สายเดิมมันขาด
เต๋าทำไมไม่ซื้อแถวนี้สั่งเอาค่าส่งมันแพงจะตาย
สั่งใน TikTok Shop ไงส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ
จริงเหรอ TikTok Shop ของแพงไหมใกล้จะวันเกิดพี่พอลล่าแล้วอยากซื้อของขวัญให้พี่พอลล่าแต่เราไม่มีเงินเลย
อืมอยู่ริมโขงก็มีงานแข่งเรือเราไปเล่นดนตรีเปิดหมวกกันไหม
เออดีนะดีนะ
มิทินไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะพี่พอลล่าคืนนี้นอนเลยเลยนะไม่ต้องรอผมนะไปเพื่อน
วันนี้ผับปิดแล้วพากันออกไปไหนต้องมีอะไรปิดบังเราแน่ๆ
โอ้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  โอ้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  โอ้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  โอ้
มิทินเธอชอบแบบนี้ใช่ไหม
เอ้าพี่พอลล่ามาได้ยังไง
ถ้าเธอชอบแบบนี้ทำไมไม่คบกับสาวๆสวยๆมาคบกับคนแก่แบบพี่ทำไม
พี่พอลล่าฟังผมก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคนสวยของผม
กลับไปหาสาวๆของเธอเถอะ
สาวของผมก็อยู่ตรงหน้าผมนี่ไงครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลย
เปิดดูดิ ของพวกนี้ผมตั้งใจสั่งให้พี่เลยนะ
โหเยอะแยะเลยมีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยทำไมเธอมีเงินซื้อล่ะ
ผมสั่งใน TikTok Shop ครับส่งฟรีไม่ยั้งส่งได้ทุกวันไม่มีขั้นต่ำลดเยอะลดหลายต่อด้วย
เธอคิดดีแล้วเหรอที่จะอยู่กับคนแก่แบบพี่
ไม่ต้องคิดเลยครับผมรักหมดใจไปแล้วรักนะครับคนแก่ของผม
กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูกทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไมแม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงามและทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
เออถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียนทำไมหนูจะต้องสอบไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อเบื่อแม่แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนูหนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน นิวงานนี้เธอต้องรำให้สวยๆนะเพราะว่ามันเป็นงานระดับจังหวัดอย่าให้มันเสียหน้าครูล่ะ
คุณครูคะตั้งแต่ที่น้ำพริกลาออกไปอ่ะคณะเราก็ไม่เคยแข่งรำได้ที่หนึ่งเลยนะคะ
อืมมันก็จริงนะนี่ก็ไม่ได้ข่าวน้ำพริกมาเป็นปีละไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
เออขอทางหน่อยค่ะพอดีจะหยิบแป้งตัวนี้
ฮะ
ฮะ
น้ำพริก
น้ำพริก
เออครูพรสวัสดีค่ะ
น้ำพริกเธอไปไหนมาทำไมไม่ติดต่อมาหาครูเลยจะลาออกไปก็ไม่บอกครูสักคำรู้ไหมครูเป็นห่วงเธอนะ
แล้วนั่นเธอไปเอาเด็กที่ไหนมาอุ้มหรอ
อืมนี่ลูกเราเอง
ฮะ
ฮะ
ลูก
ลูกเธอคลอดลูกแล้วงั้นก็แสดงว่าเธอท้องตอนเรียนน่ะสิไม่น่าล่ะอยู่ดีๆเธอก็หายออกจากมอไป
ครูไม่คิดเลยนะนางรำตัวเอกอนาคตไกลของคณะเราจะเป็นแบบนี้ไปได้จะทำอะไรทำไมไม่คิดดีๆก่อนน้ำพริก
เอองั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะนิวเราไปก่อนนะ
จบป.ตรี แต่เกรดเฉลี่ยแค่เนี้ยยังไม่เหมาะกับที่นี่
ขอบคุณค่ะ ไปสมัครมาห้าที่แล้วยังไม่มีที่ไหนรับเลยสวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปตามผู้จัดการให้สักครู่นะคะ ผู้จัดการคะ มีคนมาสมัครงานค่ะ
สวัสดีค่ะมาสมัครงานเหรอคะ
ค่ะ น้ำพริก
อ้าวนิว
นี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นผู้จัดการ
ใช่พอดีว่าฉันมีประสบการณ์ทำงานมาหลายปีก็เลยไปสอบดูเลยได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการแล้ววันนี้เธอมาสมัครงานเหรอตอนนี้ตำแหน่งผู้ช่วยว่างเดี๋ยวฉันจะฝากให้เธอเป็นผู้ช่วยฉันเอาไหม
เออไม่หรอกพอดียังมีอีกหลายที่ที่เขาโทรมาตามให้ฉันไปเป็นผู้จัดการให้น่ะวันนี้ฉันแค่เข้ามาซื้อของเฉยๆขอตัวกันนะ กลับมาแล้วเหรอ
ไปเที่ยวกับลูกสนุกไหม
ทุกครั้งฉันก็ไปกับลูกสองคนอยู่แล้วนี่
ทำไมเห็นหน้ากันทีไรทะเลาะกันทุกที
คุณต้องถามตัวเองนะว่าทำหน้าที่ได้ดีหรือยังทุกวันนี้ทำแต่งานงานงานเคยคิดถึงฉันกับลูกบ้างไหม
ผมไม่อยู่แล้วขี้เกียจทะเลาะ
ถ้าคุณไปฉันจะถอดสร้อยนี้ทิ้ง
อย่านะนิวผมขอโทษ อย่านะนิว
คุณแต่งงานกับฉันเพราะรักฉันจริงๆหรือเพราะสร้อยนี่
ทำไมที่ตรงนี้รู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยมา คุณมิทีน
คุณพอลล่า
คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้คะ
ผมชอบมานั่งที่นี่มันทำให้ผมคิดถึงใครคนหนึ่ง
คิดถึงใครเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้แต่แปลกจังผมรู้สึกผูกพันกับคุณเหมือนรู้จักกันมาหลายภพหลายชาติ
แปลกจริงฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
ผิดไหมถ้าผมจะทำตามใจตัวเอง
มิทีน
นิว
นั่นมันสร้อยของฉันนี่
งั้นสร้อยของคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะฉันทำหายเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
งั้น แสดงว่าคุณคือผู้หญิงที่ผมตามหาไม่น่าล่ะ ผมรู้สึกผูกพันกับคุณนิวถอดสร้อยคืนเข้าไป ในที่สุดผมก็เจอผู้หญิงที่ผมตามหามาทั้งชีวิต
มิทีนแต่คุณแต่งงานกับฉันแล้วนะ
ผมไม่เคยมีความสุขเลยคุณยอมรับเถอะนะเราไม่ใช่เนื้อคู่กัน
แต่คุณจะทิ้งฉันกับลูกไปเหรอ กลับบ้านกับฉันเถอะนะกลับไปหาลูกของเราเถอะนะมิทีน
คุณกลับไปหาลูกหาเมียคุณเถอะชาตินี้เราคงเจอกันช้าไป
สมพู่จะไปไหน
ฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ฉันลำบากกับเธอมามากพอแล้ว
สมพู่ จะทิ้งพี่ไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่นอยู่ที่สุขสบายกว่านี้
อย่าทิ้งพี่ไปเลย
แม่จะทิ้งผมไปไหน
อยู่กับลูกเถอะ
แม่จะไปไหน
ปล่อยฉัน
แม่
สมพู่อย่าไปอย่างนี้
พ่อสอนการบ้านหน่อย
กลางบ้านอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ปกติแม่เป็นคนสอนตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว
นักเรียนเอาการบ้านมาส่งค่ะ เต๋าเอาการบ้านมาส่งเพื่อนคนอื่นเขาส่งกันหมดแล้ว
ผมยังไม่ทำครับคุณครู
ช่วงนี้ครูไม่เห็นเธอส่งการบ้านครูหลายรอบแล้วนะ
ผม
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ส่งการบ้านครูเธอหมดสิทธิ์สอบ
พ่อขอเงินหน่อยจะไปโรงเรียน
พ่อขายผักได้หนึ่งร้อยบาทอยู่บนโต๊ะไปเอาเลยลูก
ผมไปเรียนก่อนนะสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก ชมพู่ทำไมทิ้งพี่กับลูกไป
สวัสดีค่ะผู้ปกครองนายเต๋าหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นพ่อของเต๋าครับมีอะไรครับคุณครู
นายเต๋าโดดเรียนทุกวันไม่เข้าเรียนเลยคุณพ่อรู้ไหมคะ
ฮะลูกผมไปโรงเรียนทุกวันเมื่อกี้ยังมาขอเงินผมเลย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยสักวันค่ะเทอมนี้ก็เข้าเรียนแค่สองวัน
ฮะ
ครูให้โอกาสคุณพ่อตามน้องไปเรียนนะคะไม่งั้นจะหมดสิทธิ์สอบสวัสดีค่ะ
เต๋าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
เต้าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะกลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยเต้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะบอกให้กลับไปโรงเรียน
โอ๊ยลูกค้าเหรอแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เต้า นายเต้า คุณคะเห็นเด็กนักเรียนวิ่งมาทางนี้ไหม
เด็กนักเรียนไม่เห็นนะคะ
วิ่งไปทางไหนทำไมเร็วจัง นิวลูก
แม่
นี่มิทีนแฟนแม่เขาจะเข้ามาอยู่บ้านเรานะ
สวัสดีครับน้องนิว
จะเรียกน้องทำไมลูกพี่น่ะรุ่นเดียวกันกับเธอ
ว่าไงนะแม่จะเอาผู้ชายที่รุ่นเดียวกับหนูมาเป็นพ่อเลี้ยงหนูเหรอแม่คิดได้ยังไง
แต่มิทีนเขาเป็นคนดีนะลูกอายุเป็นเพียงตัวเลข
เธอคิดจะมาเกาะแม่ฉันใช่ไหมออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ยอม
นิวหยุด แม่ท้องแม่ท้องได้ห้าเดือนแล้วถ้าแกไม่ยอมรับน้องในท้องก็ไม่มีพ่อเหมือนแกนั่นแหละอยากให้มันเป็นแบบนั้นเหรอ
แม่
พี่พรครับถ้าลูกพี่ไม่สบายใจไปอยู่บ้านผมไหม
พี่ให้นิวอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกพี่เป็นห่วงลูกอดทนหน่อยนะมิทีน
ครับผมจะอดทนเพื่อลูกของเรา พี่พรครับผมไปทางนอกแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ฉันจะต้องตามไปสืบความจริงให้ได้แม่ฉันจะได้ตาสว่างสักที นั่นไงมีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่ฉันจริงๆด้วย
เดี๋ยววันหลังเรานัดเจอกันใหม่นะ
ที่แท้ก็มาหลอกเอาเงินแม่ฉันมาให้นางนี่
เดี๋ยวครับผมซื้อกล้วยกับหมักมอนไข่มาฝากครับเห็นแม่บอกว่า คุณชอบกินหมักมอนไข่กับกล้วยน้ำว้า
อย่ามาทำตัวเป็นพ่อที่ดีอยู่แถวนี้ออกไปอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่กิน
อะไรกันนะนิว
แม่รู้ไหมว่ามันมีแฟนอยู่แล้วแล้วมันมาหลอกแม่แม่ตาสว่างสักทีเถอะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะนิวทำไมทำตัวก้าวร้าวแบบนี้แม่ไม่เคยสอน
พี่พรอย่าว่าลูกเลยครับ
ไม่ต้องมาเป็นคนดีฉันไม่โง่เชื่อเธอหรอกมีแต่แม่ฉันนั่นแหละที่โง่
นิว โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยปวดท้อง
พี่พรพี่พร
โอ๊ยปวดท้อง